สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับรายการ ห้า นาทีกับวิธีลดโลกร้อนนะคะ ดิฉันนางสาวสิรินภาค่ะ
ดิฉันนางสาวลมยกรค่ะ พวกเราเป็นกลุ่มนักเรียนที่อยากให้เพื่อนๆทุกคนเห็นถึงความสำคัญของการลดภาวะโลกร้อนค่ะ
ค่ะ เพราะสภาพแวดล้อมของเราได้มีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ก็ทำให้โลกของเราร้อนนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันลดโลกร้อนค่ะ วันนี้เราก็มีตัวอย่างของเพื่อนๆทางบ้านมาให้เพื่อนๆที่ชมรายการของเราอยู่ ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือวิธีการลดโลกร้อนง่ายๆค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ
ชมทางบ้านผมนายจิตรกรภูเก็ต
ผมนายสกลชาติสุขสอนนะครับ
ซึ่งเราสองคนนั้นมีวิธีการและเทคนิคต่างๆ แบบว่าในการ
ลดโลกร้อนนะครับ
ลดโลกร้อนนะครับ ซึ่งวิธีแรกคืออะไรครับ
อ่า อ่า คือการปลูกต้นไม้นะครับ อ่า ต้นไม้นะครับ มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ
และ
เอ่อ
และมันจะมีแบบว่าต้นไม้จะมีสองลักษณะที่เราควรจะปลูกนะครับ ก็คือต้นไม้ที่ปลูกภายในบ้าน กับต้นไม้ที่ปลูกรอบๆนอกนอกบ้านนะครับ
อ่า
ซึ่งเราก็ควรจะ
อ่านะ
เลือกสรรดูตามที่เราชอบนะครับ
อ่า
และควรให้ร่มเงาต่างๆได้ดีนะครับ ซึ่งอีกวิธีหนึ่งคืออะไรครับคุณป๊อป
อ่า คือการไปจ่ายตลาดนะครับ คือนำตะกร้าไปแทนถุงพลาสติกนะครับ
ใช่แล้วครับ
เอ่อจะช่วยภาวะช่วยลดภาวะโลกร้อนได้เยอะนะเลยนะครับ
ครับ
อย่างของเพื่อนๆของเรานะคะ ที่มีวิธีลดโลกร้อนอย่างง่าย ที่เรานำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ก็เพื่อนๆคนไหนที่มีวิธีลดโลกร้อนอย่างง่ายนะคะ ก็ส่งสามารถส่งเข้ามาในรายการของเราได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนส่งมาแล้วแบบถูกใจคณะกรรมการของเรา เราก็มีของรางวัลมอบให้นะคะ ทางบ้านช่วยกันลดโลกร้อนแล้ว โลกของเราก็จะกลับมาเป็นสีเขียวงดงามอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทางบ้านช่วยกันลดโลกร้อนนะคะ ค่ะ ก็หมด เวลาของรายการของเราแล้วนะคะ ก็พบกันใหม่นะคะ วันศุกร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่
นักเรียนสิ
พวกเราเป็นกลุ่มนักเรียน <laughs> พวกเราเป็น
โลกเราได้มีการเปลี่ยนไปมาก ทำให้โลกของเราร้อนจากมลพิษ จากมลภาวะทั้งหลาย ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันลดโลกร้อนนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็มีตัวอย่างของเพื่อนๆของเรามา ให้ชมนะคะ ว่าวิธีลดโลกร้อนอย่างง่ายของเพื่อนๆของเรานั้นจะเป็นอย่างไร ไปเชิญชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ ห้า นาทีกับวิธีลดโลกร้อนนะคะ ดิฉันนางสาวสิรินภาแสงกล้าค่ะ
ดิฉันนางสาวลมยกรค่ะ พวกเราเป็นกลุ่มนักเรียนที่อยากให้เพื่อนๆทุกคนเห็นถึงความสำคัญของการลดภาวะโลกร้อนค่ะ
ค่ะ เพราะในโลกของเรานะคะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ทั้งมลภาวะ มลพิษต่างๆ ทำให้โลกของเราร้อนขึ้น ก็อยากให้เพื่อนๆที่ชมรายการของเราช่วยกันลดโลกร้อนนะคะ วันนี้เราก็มีตัวอย่างของเพื่อนๆ ที่เป็นกลุ่มเพื่อนของพวกเราอะค่ะ มาแนะนำให้ ได้เพื่อนๆทางบ้านได้ชม เพราะเป็นวิธีลดโลกร้อนอย่างง่ายนะคะ ก็เชิญชมได้เลยค่ะ
อันนี้ดีกว่า
อันไหน
เอาเอาสวยๆอ่ะ
มากเลยแต่ว่าไม่รู้มันพันธุ์อะไร <laughs> นี่ดูสิครับนี่คุณป๊อปดูดูดูต้นไม้อะไรครับสูงมากเลย
ไม่ทราบเหมือนกันครับนี่คือต้นไม้อะไร
สามารถลดลดโลกร้อนลดร้อนถึงวิธีการปลูกต้นไม้ให้เจริญเติบโตนะครับเราควรทำอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่
อ๋ออะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย เราต้องใส่ปุ๋ยครับเนี่ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยรับรองรับรองต้นไม้เจริญเติบโตโตอาจจะโตเท่านู้นเนี่ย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 แล้วก็เราก็จะได้ต้นไม้ที่แบบเออทำให้
อ๋อใส่ปุ๋ยนี่เอง อ่า
ไม่มีภาวะโลกร้อนเยอะเยอะมากขึ้นแต่ว่าจะกลายเป็นภาวะโลกร้อนนั้นลดลงลดลงทีละหน่อยทีละหน่อยทำให้ น้ำแข็งขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนืออะไรกลับมาเย็นเหมือนเดิมครับ
อ่า
ต้นไม้ต้นกล้วยไม้ธรรมดา
ต้นละ อ๋อต้นไม้ธรรมดา
เออ เราก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่คนแม่บ้านทั่วไปนั้นชอบปลูกมากเลยนั่นคืออะไรครับ
อ่าคือต้นกล้วยไม้ธรรมดานะครับนี่ครับเออ
ซึ่งจะปลูกได้ตามที่ต่างๆนะครับเอาโดยการเอาไปยึดติดกับต้นไม้อื่นๆนะครับแล้วมันก็จะเกาะถาวรนะครับ